สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมารีวิวกระเป๋า blackpink นะคะ ที่ว่า collab กันกับ Nestle KitKat นะคะทุกคนนี่เราไปได้มาแล้วนะคะ เป็นสีค่ะดำชมพูไหมก็มันจะมีประมาณสี่แบบเห็นไหมทุกคนเห็นไหมมีสีดำชมพู มีสี มีสี มีสี่สีอะใครที่แบบเออสนใจก็สามารถติดต่อมาได้นะ คือแบบว่าเรามีเยอะมากๆเลยนะคะเนาะอ่ะเรามาดูกันข้างในนะทุกคนว่ามีอะไรบ้างอ่ะเปิดเปิดเปิดเดี๋ยวนะ ก็จะมีเดี๋ยวขอคุยก่อนมันก็จะมี คิทแคท ให้นะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็สองอัน อุ๊บกล่องหล่น แล้วก็โอ้ยมี คิทแคท ให้สามอันเลยอะอร่อยด้วยนะ ชอบมากเลย คิทแคท นี้ แล้วก็มีกระเป๋าให้ โอ้ยดูสิทุกคนมันน่ารักมุ้งมิ้งมากๆเลยอ้ายตาลิสเจนนี่ จีซู แล้วก็ใครนะโรเซ่โอ้ยเราเลือกมาเป็นสีลูบิดเลือกมาเป็นสีชมพูดำนะทุกคนก็เป็น blackpink อะเนาะเราก็ต้องแบบเลือกที่มันเป็นแบบ black ก็คือชมพู pink ก็คือสีเอ้ย black ก็คือสี black ก็คือสีดำ pink ก็คือสีชมพูอะเนาะน่ารักมากๆเลย ถ้าเกิดใครสนใจนะคะ สามารถติดต่อหรือว่า add ไลน์มาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะ ไปละสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะทุกคน รวมส่งอ่ะเอ้ยไม่ใช่ค่าส่งแยกห้าสิบบาท มีแบบหลายสีนะทุกคนตามที่กล่องนี้บอกเลย ใครอยากได้สีไหนก็สามารถทักมาได้เลยนะคะ เนี่ยเห็นไหม มีสีดำชมพู มีสีแดงดำ มีสีดำแดง <laughs> อ่ะแล้วแต่ใครชอบเลยนะคะ สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะหรือไปทิ้งอ่า contact ร้าน เอ้ย contact ไว้ให้นะคะ ถ้าเกิดใครสนใจเนาะ โอเค ตอนนี้ก็คือแบบดังมากอะ่ะ เป็นแบบหายากแล้วนะทุกคน ใครที่สนใจก็คือสามารถติดต่อได้เลยนะคะ ไปแล้วนะคะ จบการรีวิวเนาะ ไปกินคิทแคทกันก่อนเลยปู้